ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มกรากุมภามีนา ประกาศเด้อพี่น้องค่ะประกาศค่ะ นี่คือเสียงประกาศจากแม่ผู้ใหญ่บ้านคือเก่าคือเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือความสวยแม่ผู้ใหญ่ค่ะ นี่คือเสียงประกาศจากแม่ผู้ใหญ่บ้านเด้อ พักกันได้ยินเสียงบ่น้อได้ยินอยู่ดอกเนาะเนาะค่ะเนาะฝากเด้อฝากเด้อลูกๆหลานๆอันซุ่มมาแต่กรุงเทพกรุงไทยหันเด้อ ช่วยสิพากันหาวใส่หลาย เราถอกเราโทเราเบียร์เรายาปลาเปี้ยงหัน มาฮอดกะสิหาวใส่ดงดงโลด ฝากค่ะฝากยังเคร่งครัดค่ะ ให้มารายงานตัวกับอสมก่อน ซุมมาจากหาจังหวัด6จังหวัดหันเด้อพื้นที่สีแดงสีส้มสีเขียวหัน ให้สู้พากันหู้หน้าที่เจ้าของเด้อ มาฮอดกันมาหั่นให้มารายงานตัวก่อน กับอสมทีมงานเฮาหันบ้านของเฮาอยู่บ้านแม่ผู้ใหญ่นี่ล่ะ ให้ฟ้าวมาให้ฟ้าวมา มาฮอดละพักกันเล่นใส่ ให้มันมาฮอดมารายงานตัวรายงานหยังให้มันเรียบร้อยก่อน วัดไข้วัดหยังอุณหภูมิน่ะหยัง โควิดมันแห่งระบาด ฟ้าวมาฟ้าวมาอย่าสิหาวใส่หลายเราหั่น ชุดยังมีเวลาได้กินอยู่14มื้อผู้หลักสิให้กักตัวให้เบิดล่ะ เฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยก่อนแม่ สงกรานต์ปีนี้มันเป็นตาย้าน จังว่าโควิดจังว่าหยังกระดอกกระเดี้ยดอก เฮ็ดให้มันเรียบร้อยเด้อลูกๆหลานๆบ้านของเฮาค่ะอย่าสิฟ้าวหาวใส่หลาย เรายาปลาปิ้งหั่น รายงานตัวแล้วก็เข้าบ้านเข้าซองก่อนแน่ ยาสุยาสิพากันหาเลาะหาหยังเด้อ ตรวจโควิดโคหยังวัดอุณหภูมินะหยังรายงานตัวให้มันเรียบร้อยก่อนแน่ นอนกับครอบกับครัวจะคืนจะหยังก่อนแน่จะคอยกิน มันหยุดตกเป็นอาทิตย์ผุนนะสงกรานต์ปีนี้นะนะ จ้างมันบ่หยุดมือเดียวแน่เนาะ ทั่วลงกูอีกซะล่ะ ให้มันเรียบร้อยค่อยว่ากันเรื่องสังสรรค์ปาร์ตี้ในครอบในครัว ญาติพากันไปหารอบ้านมองหันมองนีเซินมองหันมองเฮเด้อน้องๆหนูๆเยาวชน ญาติให้ว่าหลายโถ บัดนี้ก็ฝากไว้นำเด้อ มาจากกรุงเทพกรุงไทยเก็บเงินไว้ค่ารถเมือกรุงเทพนำแน่ ทั้งโลกสีผุ่นเพิ่นฝากมาบอกข่อยว่า ข้าวเพิ่นเต็มเล้าเต็มหยังแล้วอย่าสิพากันเอาไปขายหลายข้าวหั่น ผู้ใดก็แต่มาเอาขายข้าวขายข้าวให้ลูกไปกรุงเทพส่งลูกไปกรุงเทพเทศกาลใดเทศกาลนั่นนะโลด สุภากันเก็บเงินไว้ค่ารถเมือกรุงเทพแน่อย่าสิยากผู้เฒ่าผู้โกหลาย เป็นตาสร้างเป็นตาศูนย์ให้บ่เป็นตาอยากให้มาเนาะลูกๆหลานๆเนี่ยมาฮอดกับยากผู้เฒ่าผู้โกส่งกับบ่ได้ส่งผู้ละคน802 ปีพุ่น มันส่งเงินเมื่อบ้านหั่นอย่าสิให้ว่าหลายโถ ก็บ่เกี่ยวฉันดอกว่าฉันเป็นแม่ผู้ใหญ่ฉันก็ต้องรับทราบปัญหาของชาวบ้าน เด้อเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อไผมาฮอดกำลังทยอยเข้ามาเด้ออสมอสหยังคณะกรรมการหมู่บ้านก็ซอยกันเป็นหูเป็นตาเด้อ มันบ่มากันนำไปฮอดบ้านเลยไปตรวจไข้ตรวจหยังวัดรายงานตัวให้เรียบร้อยเด้ออย่าให้มันเกิดขึ้นเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเด้อ นี่แม่สวยบ่นี่เห็นบ่ ไปอยากเห็นชุดสวยๆก็มาหาแม่อยู่บ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนี่เด้อนี่ป้ายนี่ อย่าช่วยให้ว่าหลายโถสู่ จมกับว่าแม่จม เศร้าเลือกแล้วล่ะเศร้าเลือกแล้วล่ะพะนะ กูก็ได้เป็นนี่คือเก่า ฝากไว้เด้อลูกๆหลานๆที่มาจากกรุงเทพกรุงไทยต่างจังหวัดต่างจังหวัดเข้าบ้านเฮานั่น อันซุ่มด้านนัดข้างบ้านก็คือกันด้านตรวจนั่น ทุกจะเปิดไฟเปิดหยังถิ่มไว้อย่าให้เปิดคอมเปิดหยังถิ่มไว้หลายทุกพากันไปตั้งไปเบิ่งเอาในด้านหั่น สกัดจับโจรผู้ร้ายหน้าแปลกๆตรวจสอบให้เบิด บ้านของเฮาต้องสงบเรียบร้อย โย่ ทำนี่แหละบ่มีหยังหลายดอกฝากไว้ เที่ยวให้มันม่วน สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนทุกคนก็แล้วกันค่ะร่ำร่ำรวยๆค่ะ ชุดสวยเว้ย